ซวยซ้ำซ้อนไม่มีเงินค่ารักษาไม่พอไม่รู้พระวันไหนมาแจกซองผ้าป่าอีก อุตส่าห์แกล้งหลับยังเอาซองมาเสียบไว้ที่ศอกอีกโอ้ยซวยซ้ำซวยซ้อนแท้ ไม่ซวยโยมผ้าป่านี่เป็นบุญและนี่ไม่ใช่ซองผ้าป่านี่คือ ใบสรุปรายการค่ารักษาพยาบาล ทุกอย่างเหลือศูนย์บาทโยมหมวยงงเลยเพราะหมวยไม่ได้เต็มใจทำบุญก็มาอบรมสัมมนางั้นแหละได้ยินข่าวว่าไปหัวหินอยากเห็นทะเล เออ มาทำกระเจ้าไปสละไม่ได้สนใจเจ้าความรู้ใส่แท้เฮ้ย เดี๋ยวความรู้อ่านหนังสือเอาไปได้ เปิด Google เอาไปได้ มาไปสละมาไปสละ แต่ไปไปมามาพอมาแล้วท่านอาจารย์อบรมมีระบบมีอะไรกิจกรรมต่างๆมากมายนี่ให้อาตมามาสรุปให้อีกนะนี่อาตมาสรุปในสิ่งที่อาจารย์พูดได้ยังนี่ยังนะสิ เอาไว้ชั่วโมงหลังแล้วกันโยม เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันมาจากไหน อาจจะเป็นจาก ยาแก้ปวดสามแผงก็ตีว่าแผงละแสนห้า รวมเป็นสี่แสนห้าแล้วอีกสามแสนกว่ามาจากไหนเพราะมันเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน หรือจะเป็น จะเป็นยาธาตุขวดนั้นยาธาตุก็ตีว่าแสนห้ารวมเป็นหกแสนแล้วอีกแสนเก้าหมื่นสองพันมาจากไหนหรือจะเป็น เกาเหลาถุงนั้น นี่เกาเหลาถุงละแสนเก้าเลยเหรอเนี่ยสคบจะมาจับเราไหมเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไป นาธานโอมานบอกตัวเองมโนไปเองว่าสคบจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ นาธานเขามโนว่าจะมีคนจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์สคบ อืมกิฟซี่กับใบเตยเขาก็บอกแล้วอย่ามโนอย่ามโน นาธานก็มโนไป สบายสบายนะครับท่านอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะท่านสบายสบายเลยครับท่านทานได้อะไรได้ ขออภัยอาตมาไม่ค่อยมีเบรกเบรกแล้วมันไม่แบบต่อเนื่องโยมไม่อ่า แล้วดูสายตาเด็กคนนี้โยมนี่เขาจะขอบคุณเขาจะไฟคนให้ คนกำลังจะทำชั่วแล้วมีคนมาดัก ดักทำไมวะกำลังจะทำเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอะไรนะนึกออกไหมฮะไปงานบวชแท้ๆไปเมาเหล้าแม่ก็ด่าไปงานบวชจะไหนก็เมาเหล้าเลยเอาขวดตีหัวแม่แตกเลยโยม สั่งเมาหรือเปล่าไม่รู้นะคิดได้เข้าไปในห้องครัวเอามีดแทงคอตัวเองตายเห็นไหมท่านสิ่งที่คนเขาตักเขาเตือนเนี่ยก็เพื่อชีวิตคุณนั่นแหละเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของคุณนั่นแหละถึงตายเลยเห็นไหมนั่นน่ะ น้องคนนี้เขาคิดอะไรอยู่โยมเข้าไปในสมองน้องคนนี้สิอ่านความคิดเขาสิ อีกสามสิบปีข้างหน้าลุงคนนี้จะต้องล้มหัวฟาดโต๊ะ พริกผงกระจายน้ำตาลกระเด็นน้ำส้มกับสารซ่านเซ็นแล้วเราจะต้องไปเป็นหมอรักษาลุงคนนี้ โยมได้ดูแวมไพร์ทไวไลท์ภาคสุดท้ายไหมจ๊ะที่พระเอกนางเอกมีลูกสาวด้วย จะโดนฆ่าเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเด็กที่เป็นอมตะจะเป็นอันตรายต่อ เผ่าพันธุ์ของแวมไพร์แต่มีคนหนึ่งที่มีพลังจิตถ้าจับมือปั๊บคุณจะเห็นอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างฝั่งตรงข้ามฝ่ายโจรเนี่ยนะมาจับมือฝ่ายพระเอกนางเอกแต่ว่าเป็นผู้หญิงทุกคนเลยนะจับปุ๊บเห็นแล้วว่าต่อสู้กันใครตายบ้างสุดท้ายตัวเองตายถูกเผาเลย วึบภาพตัดกลับมาแต่ก็มีภาพมันๆให้เราได้ลุ้นนะหมาป่ากัดคอบ้างล็อกคอหมาป่าบ้างอะไรอย่างนี้โยมแต่สุดท้ายวึบกลับมาว่า นี่แหละคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่ากปปสและนปชปะทะกันเผชิญหน้ากันแน่ๆลองให้ท่านกำนันสุเทพท่านนายกยิ่งลักษณ์จับมือกันวืบภาพขึ้นมาต่อยกันตีกันฆ่ากันตายตายตายปืนยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ตายตายตายฟึบกลับมานี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถอยกลับหมดเลยนะ วันนี้เราไม่ต้องอะไรกันดีกว่าเก็บไว้ภาคหน้าภาคต่อไป กลับบ้านใครบ้านมันโยม มันสะท้อนแล้วเวลาดูภาพยนตร์เนี่ยมันจินตนาการได้ซึ่งมันเดาไม่ยากหรอกโยม ไม้หนึ่งกอคุณทีก็ไปแล้วเห็นไหม ชีวิตเกิดมามันเรื่องยากนะกว่าจะได้เป็นมนุษย์เนี่ยกว่าพ่อแม่จะป้อนข้าวป้อนน้ำ ดึงเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อทหารเสื้อหลากสีแม้กระทั่งจีวรพระออกข้างในเนี่ยคนไทยด้วยกันนะจ๊ะเรามองไม่ทะลุเสื้อนะโยมนะแล้วก็ไปฆ่ากันตายอาตมาชอบนะเวลาแกนนำบอกไม่มีรุนแรงครับไม่ปะทะกันขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆโยมทุกคนทุกท่านอย่าลืมนะหกพฤษภาคมเจอกันที่ถนนอักษะ อืมดูคุณณัฐวุฒิเมื่อคืนนี้ก็ มุกเยอะมากเลยชอบ อะไรคือการสื่อสารที่ดีที่สุดโยม ก็อ่านสิโยม <laughs> การให้คือการสื่อสารที่ดีที่สุด Giving is the best communication วนแล้วมั่นใจก็เฝ้าอ่านเลย วันนานั้นก็มั่นใจก็เพราะอ่านแล้วเสียงเนาะ ให้ ให้ที่ไม่เสียเลยมีแต่ได้ได้มิตรภาพได้สิ่งดีคืนมาก็คือให้ อภัยขอที่ไม่มีใครรังเกียจขอเลยขอเลยก็คือขอโทษญี่ปุ่นไปถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ตุ้มตายไปหนึ่งแสนทั้งทหารและพลเรือนอเมริกามาถล่มฮิโรชิมาตุ้มไม่ยอมแพ้ถล่มนางาซากิเมื่ออีกหนึ่งลูกตุ้มตายไปสามล้านแยกเป็นทหารล้านเก้าพลเรือนล้านเอ็ดรวมเป็นสามล้านฆ่าเขาตายหนึ่งแสนเขามาฆ่าคืนสามสิบเท่าสามล้านทุกคนทุกท่าน ชนะด้วยอาวุธจะสิ้นสุดด้วยความแค้นใช้ธรรมะชนะแทนความแค้นจะหายไป ปรบมือ <coughs> มีบังคับด้วย ตบมือให้คำพูดไม่ได้ตบมือให้พระโยมเวลาเราแค้นทำไมจะหายแค้น คือต้องกินน้ำแล้วเนาะโอ้แค่ว่ากินน้ำก็มันอย่าไรแล้วเว้ย โอ้ ทำไง ผมไม่ได้ตอบนะครับผมแค่มองตาเฉยๆทำยังไงจะให้คนไทยหันหน้าเข้าหากันโยมทำยังไงจะให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน นี่นี่นี่อบรมมาวันที่สองแล้วนะทำไงจะให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน ถูกต้องโยมนั่งรถสองแถวคันเดียวกัน สวัสดีครับคุณยิ่งลักษณ์สวัสดีครับคุณสุเทพโอ้ยประเทศเดียวกันก็ไม่ได้เจอกันสักทีนะคะคุยกันถอเห็นว่าก็ได้ ไม่มีอะไรดีกว่าการเจรจาโยมทุกคนทุกท่านทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงอีสานจะยุบวงเกี่ยวอะไรกับคนต่อยกันเอ้าพอต่อยกันเสร็จก็ไม่แสดงต่อแล้วก็ไปรับเงินเต็มๆเจ้าภาพรู้สึกไม่คุ้มคุณไม่แสดงจบทำไมคุณรับเงินเต็มๆก็ไม่รู้ค่ะมันควบคุมไม่ได้นะคะไปไปมาๆเขาไม่จ้างโยมจะยุบวงนะเสียงอีสาน วัยรุ่นต่อยกันมีผลต่อวงดนตรีโยมทุกคนทุกท่านเกี่ยวกันนะฮะท่านตั้งแต่ประท้วงมาห้าเดือนกว่าเสียหายไปประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านตัวเลขยังไม่นิ่งนะอาจจะมากกว่านั้นแต่เขาบอกเขาโกงไปแสนล้านนะ เอาเป็นว่าทั้งโกงและประท้วงเนี่ยอาตมาว่าเสียหายสูสีกันอาตมาฟันธงเองนะอาจจะไม่เป๊ะหรอกแต่ใกล้เคียงกันอาตมาว่า เนาะ <coughs> ไปต่อ สอดแทรกไปนะก็ดูข่าวมาก็เอามาพูดไม่ได้รู้จริงหรอกรู้ข่าวว่าโกหกหรือเปล่า เออขอบคุณทูมุกด้วย ข้อสามมุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีหลังๆคนไทยหาตัวอย่างแบบนี้ยากไม่ค่อยยินดีต่อกันเลย อาตมาเลยแปลเพิ่มเติมว่ายินดีในการช่วยเหลือกัน ทำไมเด็กถึงไปช่วยคนแก่ผิดวิสัยเด็กเกินไปหรือเปล่ามีเลสไนหรือเปล่าเด็กผู้ชายคนนี้ ว่าแล้ว ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยเด็กน้อยเสมอเนี่ย แต่ก่อนบรรยายรักในวัยเรียนโรคเอดส์บรรยายม.ปลายทุกวันนี้โยมเอ้ยป.หกโพสต์ลงมากอดกับ จะเรียกว่าเพื่อนก็ไม่ใช่เขาใช้คำพูดว่าผัวของเมีย พ่อของลูกเรามีอะไรกันมาสี่สิบเอ็ดครั้งแล้วไม่รวมครั้งนี้นะอาตมาก็จะตอบเลยสี่สิบสองรวมให้ลด เด็กป.หกโยมประมาณสิบสองขวบโยมโพสต์เลยกอดกันเลยผัวของเมียพ่อของลูกมีอะไรมาสี่สิบเอ็ดครั้งนั่งนับพ่อแม่มันก็จะบาดครับแท้ พ่อแม่เขามีอย่างกันไม่ใช่เขาเคยนับไม่ใช่เลยนะ ไปถามพ่อแม่ที่โมโหจะจักหน่อยเที่ยวน้อย หลังๆมาค่อยได้หลังหลังๆเขาแล้ว นึกออกไหมท่านทุกวันนี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้เรามาต้องบรรยายรักการเรียนตั้งแต่ป.สามแล้วนะตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนม.ปลายตอนนี้ประถมก็ต้องเริ่มแล้วโยม แต่ก่อนบรรยายประถมเขาบอกไม่เหมาะไม่สมทุกวันนี้ป.หกเข้าไปแล้วดูหน้าตาเด็กคนนี้โยมออกอาการชัดเจนมาก ซอยประเทศเฮา อย่าให้ประเทศเรา โดนคดโดนโกงเราช่วยกันดูแล ประเทศจะได้เจริญอย่าให้ประเทศเรามีริ้วรอยรอยขีดข่วนก็ไม่ให้มี เราจะช่วยประเทศเราให้ ตกลงเราจะช่วยเราจะทำลายลากประเทศไปเลือดไหลซิบๆทั้งการท่องเที่ยวเศรษฐกิจบรรยากาศบ้านเมือง Land of Smile ก็เปลี่ยนไปแล้วตัวนี้ไม่ใช่ Thailand Land of Smile นะเป็น Thailand Land of ปี๊ดปี๊ดพูดพูด ฝรั่งงงเลยหอดเมืองไทยเอาเขาเจ้าก็เบากัน เขาเจ้าก็เป่านกหวีดใส่กันได้สั้น เขาเจ้าเป็นทหารบ่ ปกป้องประเทศชาติเฮา แต่มันต้องปกป้องให้ถูกทางนะโยมนะ ตกลงเราช่วยประเทศหรือทำลายประเทศมันต้องมานั่งคิดดูให้ดีนะพระก็บทบาทน้อยนะส่งไปก็เป็นแค่รูปสองรูปส่งไปก็เลือกข้างซะงั้นเลย <coughs> อ้าวแค่นี้พอเพื่อความสบายใจ <coughs> ข้อที่สี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุเบกขาดั้งเดิมแปลว่า วางเฉยหลังๆธรรมะแปลใหม่ได้ตามใจคนแปล เช่นธรรมะแปลว่าชำระล้างอาตมาก็จะต้องออกมาชำระล้างอะไรประมาณนี้ โอ้ยอย่าไปแปลขี้ไล่แบบนั้นแปลแต่แปลไม่สร้างสรรค์ได้ไหมเนาะ อุเบกขาขออนุญาตแปลเพิ่มเติมว่าวางเฉยวางใจเป็นกลางอย่าลำเอียงเพราะรักคนที่พูดอะไรก็ดีไปหมดเลยสะหูจังเลยคนฟังคนพูดก็สะปากเพราะว่าเขาพูดผิดอะไรเราก็เชื่อเขาสะใจ แต่มันจะสะสมความเกลียดชังสะสมความรุนแรงทุกคนทุกท่านอันตรายมากเลยนะโยมนะอย่าลำเอียงเพราะรักฉันทาคติอย่าลำเอียงเพราะโกรธและเกลียดชังโทสะคติเมื่อคนที่พูดดีนะแต่ไม่เราไม่ชอบว่าเราเกลียดเราชังถึงจะเป๊ะยังไงตามกฎหมายยังไงเราไม่สนใจหรอกโทสะคติสามพยาคติลำเอียงเพราะกลัวและเกรงใจโอ้ยเขามีบุญคุณกับเราไม่กล้าผลักกล้าเตือนเขาหรอกเขาจะทำผิดยังไงก็แล้วแต่เขาแล้วกันพยาคติสุดท้ายโมหคติลำเอียงเพราะหลงหรือไม่รู้ ญี่ปุ่นเวลายึดเกาะได้เขาจะคนญี่ปุ่นไปอยู่ที่เกาะ พอทหารอเมริกาชนะเขาก็เริ่มยึดเกาะคืนมีคนไปเป่าหูคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่เกาะทหารอเมริกาตัวใหญ่ใช่ไหมใช่เพราะมันกินเนื้อเด็กมันกินเนื้อเด็กเลยนะแล้วผู้หญิงมันข่มขืนหมดนะจะสาวจะแก่มันก็ไม่เลือกนะเหมือนที่โจรปล้นรถทัวร์หญิงซ้ายชายขวาผู้ชายถอดสร้อยแหวนนาฬิกามาส่วนผู้หญิงไม่ต้องแก้ผ้าอย่างเดียวจะได้ข่มขืนทุกคนก็ข่มขืนจริงๆโยมจนถึงคนสุดท้ายเจอคุณยายแก่ๆนั่งแก้ผ้าอยู่โจรตกใจไปไหว้เลยโอ้ยโทษทีครับคุณยายครับคุณยายแก้ผ้าทำไมครับใส่เสื้อผ้านะครับผมไม่ทำอะไรคุณยายนะครับถึงเป็นโจรก็มีคุณธรรมครับยายลุกขึ้นชี้หน้าด่าโจรเลยไอ้โจรไม่มีสัจจะ นั่งลุ้นอยู่ตั้งนาน ผู้ชายมันก็ฆ่าทิ้งหมดเด็กมันก็กินเนื้อผู้หญิงมันก็ข่มขืนเสียเสยแหมคนญี่ปุ่นเนี่ยพ่อแม่ลูกจับมือกันกระโดดลงทะเลกระโดดลงเหวกระโดดลง